อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เรามาเรียนต่อกันนะครับ บาบุซิกรีดุอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เราผ่านไป5ข้อ วันนี้อีก12ข้อผมว่า คงจะไม่ครบ12ข้อนะครับ12ข้อเนี่ย ในขณะที่กำลังซิกเกตเลยนะครับ เข้าสู่การซิกเกตเข้าสู่การซิกเกตเลยเรามาเช็คดูนะครับ คนที่ขอให้สอนนะครับผมสอนให้จบเลยนะครับบอกให้จบเลย เขาบอกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกอลัลมุศอนนิฟูเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟะอะนาบิอุลูมิฮิฟิดดารอยนิอามีน อยู่ในหน้าที่107นะครับ สัญญาณเชื่อมต่อช้าทันทีเลย Adapun segala adab yang ketika zikir itu ส่วน บรรดาระเบียบปฏิบัติในขณะที่ทำการซิกเกตนั้น ตอนกำลังซิกเกตเลยนะครับ เอาเขาบอกเลย Pertama duduk atas tempat yang suci padahal ia duduk seperti di dalam sembahyang ผู้ซิกเกตนั้นเขาจะต้องนั่ง บนสถานที่ที่สะอาด จะนั่งบนพรมนั่งบนพื้นให้นั่งบนสถานที่สะอาดสะอาดจากนะญิสนะครับ Padahal ia duduk seperti di dalam sembahyang ในสภาพเดียวกันกับ ในตอนละหมาด ในสภาพเดียวกันกับในตอนละหมาด ว่าง่ายๆกติกาสถานที่เสื้อผ้า นะ หัวใจด้วย ในขณะ ละหมาดสะอาดอย่างไร ในขณะซิกเกตก็ต้องสะอาดอย่างนั้นด้วย นี่อย่าลืมนะครับนี่เขาบอกระเบียบปฏิบัติซิกเกตดารอญาตนะครับ ได้ผลบุญสองต่อได้ดารอญาตจากอัลลอฮ์ด้วย แล้วก็ได้ซิกเกตฮัสนาตไปในตัวด้วยนะครับ <coughs> เนี่ยพอเราอ่านอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เรารู้เลยว่าที่เราเชิญไปซิกรุลลอฮ์กันเนี่ยเชิญไปกินนูรีกัน นะนั่งอีเละเคคะ ในวงซิกเกตก็ไม่พร้อมนะคุยกันขโมงโฉงเฉง มันผิดครับ มันผิดรูปแบบมันผิดอะไรมันผิดตรเตบมันผิดอาดับ แล้วก็หวังให้สูงนี่ไม่ได้นะครับ แล้วเขาบอกต่อไปว่า Jika ia orang yang menzikir และหากว่าเขาคนที่ทำการซิกเกตเนี่ยมุบตะดีเป็นคนที่เริ่มต้น เพิ่งเริ่มเข้าสู่การซิกเกต แบบซิกเกตดารอญาต Karena yang demikian itu เพราะดังกล่าวเพราะการนั่งในสถานที่สะอาด เช่นเดียวกันกับในตอนละหมาดเนี่ย Terlebih banyak memberi bekas di dalam hati มันส่งผลมันเป็นรอยอย่างมากคือมันส่งผลอย่างมาก ในด้านจิตใจด้วย หมายถึง การนั่ง การอยู่ในสถานที่สะอาดเนี่ย สถานที่สะอาดนี่แน่นอนแล้วครับ กลิ่นเหม็น ก็คงจะไม่มีนะ กลิ่นอันพึงไม่ประสงค์เนี่ยคงจะไม่มี เมื่อมันไม่มีมันเป็นสถานที่สะอาดอากาศบริสุทธิ์ มันก็ทำให้จิตใจเนี่ย นะ จิตใจเนี่ยมันก็บริสุทธิ์ตามไปด้วย แล้วก็ ส่งผลในด้านจิตใจให้เกิดความสะอาดอีกด้วยเพราะเป้าหมายของการซิกเกตจะล้างหัวใจ ล้างตัวที่มันมีบทบาทกับหัวใจเป็นอย่างยิ่งก็คือตัว นัฟซูหรือตัวอารมณ์ นะ <coughs> พอเราไปเข้าเรียน ตะซาวุฟ เกี่ยวข้องกับมัรตบัตของอารมณ์ นะ เราก็จะรู้ว่า หลักการข้อนี้มันแมกกันไม่ใช่ครูเขาเมคขึ้นมาเองนะ อย่าลืมนะครับตำรับตราเขาบอกเลยนะ แล้วก็อัลซิกรูเนี่ยการซิกเกตเนี่ยมันเป็นอิบาดะห์ภาย มันเป็นทั้งอิบาดะห์ภายนอกและอิบาดะห์ภายใน และมันเป็นโอสถรักษาหัวใจ ผมขออธิบายอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสูตร ที่คนที่เขา มันต้องพูดนะคนที่เขามีตอริกอเขาจะสติ๊กเรื่องนี้มากเพราะเขาต้องการให้เข้าระเบียบ ให้เข้ากฎกติกาให้เข้าวัดปฏิบัติ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิด นะครับ มันเป็นเรื่องที่คนที่มอง คนที่ซิเกตเนี่ย นะ ในด้านในแง่เสียเสียหายหายสาดเสียเทเสีย โอ้ยเรื่องเยอะ นะ ก็ต้องเรื่องเยอะสิครับผมจะบอกต้องเรื่องเยอะมันหลายเรื่องจริงครับ เนี่ยเขาบอกมาเห็นไหม นี่เพียงแค่ข้อที่หนึ่งเองนะ Atawa duduk bersila หรือนั่งในท่าขัดสมาธิ ในท่าขัดสมาธิ นะ ซึ่งภาษาใต้เขาเรียกว่านั่งตะโป นั่งตะโป นั่งท่าขัดสมาธินะครับ อ้าวแล้วท่าขัดสมาธิก็เหมือนกับนั่งเหมือนกับพระสิ ก็ต้องเหมือนนะครับ <laughs> นั่งตะปอนะครับนั่งท่าขัดสมาธิแต่ที่จะไปบอกว่าเหมือนได้ยังไงเขายังบอกต่อไปอีกว่า ไอ้นั่งท่าขัดสมาธิเนี่ยนะท่าขัดสมาธิเนี่ยนะขัดสมาธิเนี่ย นั่งท่าเข้าฌานเลยว่างั้นเถอะ อิโย ยิกะอิโยมุนตะฮี หากเขาถึงขั้นสูงสุด นี่เขาบอกหมดเลย นั่งท่าขัดสมาธิเนี่ย นะ นั่งในท่าขัดสมาธิ ตอนนี้ อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นซิเกตกลุ่มนะ ซิเกตวงนะครับ ส่วนใหญ่ ครู ที่เขาให้เรื่องซิเกตเนี่ยเขาก็จะบอกให้ลูกศิษย์ เดี๋ยวเขาจะมีบอก อธิบายตอนนี้เดี๋ยวมันรู้ไปแล้วนะครับ เขาต่อบอกต่อไปว่าข้อที่สอง Dan mengantar ตัวนี้ตัวงอตัวนี้เป็นตัวฮานะครูเขาให้แก้ dan menghantarkan Dan menghantarkan dua tangannya atas dua pohonnya บางเศษเข้ามามุอัลลัฟนะอันนี้ขั้นสูงนะผมสอนผู้ใหญ่นะ ให้บางเศษเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับ บางเศษผมส่งไปให้ใน Messenger แล้วกัน ฟังได้ครับฟังได้ นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องมุอัลลัฟทบทวนเลยครับ บางเศษที่เข้ามาเนี่ย เขาติดตามอยู่ตลอดนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องมุสลิมใหม่ ตอนนี้เซียนแล้วครับบางเศษเนี่ย <laughs> ไปวันศุกร์ทุกวันละหมาด5เวลาติดตลอดนะครับ อ้าว แล้วเขาบอกต่อไปอีกเป็นลำดับข้อที่สองนะ Dan menghantarkan dua tangannya atas dua pohonnya และให้วางมือทั้งสอง บนขาอ่อน ของพระเขาทำแบบนี้ใช่ไหมครับของเราวางมือทั้งสอง วางง่ายๆเลยครับ บนปอหอ นะปอหอก็คือบนขาอ่อน นะ ต่อไป ข้อที่สามต่อไป เกี่ยวข้องกับเรื่องท่านั่งเขาบอกแล้วนะ เดี๋ยวในไกฟียัตเขามีอีกนะ ซิเกตท่ายืน ซิเกตท่านอนเขามีบอกอีก โอ้โหบางคนเนี่ยพอเราคุยอย่างกับ ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพถึงหากว่าผมไม่เคยไปเรียนกับเขาผมเคยไปเรียนกับน้องเขา นั่นก็คือเรียนกับน้องท่านนะครับก็คือปลังแอร์ เขาบอกว่าปลังแอร์ซิเกตดาเอ็มมีทั้งนั่งมีทั้งยืนนะมีทั้งนอน นะเกือคั่วกัน ดูไม่เข้าท่าเดี๋ยวดูไกเฟีย มันต้องดูให้ลึกว่าคนที่เขามารวมซิเกตที่บาลายปลังแอร์เนี่ยที่ปะเนาะปลังแอร์เนี่ย เขามาจากหลากหลายตอริกัต เขาทำตามตัรเตบของเขาเขาทำตามอาดาบที่ ครูเขามอบให้ แล้วเขามาซิเกตดาเอ็มกัน นะครับมันไม่ใช่เรื่องผิด นี่ดูจากหนังสือเล่มนี้พอ นะดูจากหนังสือเล่มนี้พอเดี๋ยวเขามีบอกหมดเรื่องไกเฟีย นะ <coughs> เอาต่อไปข้อที่สามนะครับ อย่าอ่านมัมบูนูนะครับมามูบอ เบาบาวัน นะ ให้คุกเขา ในวงซิเกตเนี่ย ให้คุกเขาด้วยกับกลิ่นหอมต่างๆนี่คือที่มาที่จุดกรรมยาน ไม่ใช่ไปเรียนแบบที่ไม่ใช่ไปเรียนแบบ ศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธไม่ครับ เดี๋ยวนี้ก็เห็นชัดนะครับ แม้กระทั่งที่ไบตุลลอฮ์เอง เพราะอะไรครับนบีชอบมลาอิกัตชอบของหอม จะเป็นลักษณะควันหรือป้ายที่ตัวก็แล้วแต่เขาบอกว่าให้มาบูบอ ให้คลุกเคล้าอยู่กับกลิ่นหอม ของที่มีกลิ่นหอม บางคนเขาใช้กลิ่นดอกไม้ ใช้ดอกไม้สดเลยกลิ่นหอมจากดอกไม้จะไปว่าอะไรเขาล่ะ ไม่ใช่ขึ้นชงขึ้นเชี่ยนเนี่ยเขาปักเขาตั้งให้มันมีกลิ่นหอม จะเป็นหอมดอกมะลิก็เขาบอกนี่ไงมาหมู่บอเบาเบาวันภาษามลายูใครทุกคนก็รู้ โอ้บางคนนี่ช่างตำหนิติติง เหลือเกิน นี่ดูครับ คุณจะซิเกตให้ได้ดารอญัตนี่เขาบอกในหมวดนี้ ต่อไปข้อที่4นะครับ <coughs> ผมว่าได้แค่5ข้อแล้ว <laughs> เพิ่มอีก5ข้อครั้งที่แล้ว5ข้อครั้งนี้อีก5ข้อ Dan keempat memakai kain yang baik และ <coughs> ให้สวมใส่ เสื้อที่ดีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดี เลือกผ้าเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดี <coughs> ตรงนี้ฮะ อย่าไปตำหนิครับ อย่าง ที่ผมอ่านในหนังสือซิรุซาลิกีนมาผมไม่ได้ตำหนินะ อย่างกับตอริกอตสายคุณวาตีเนี่ย เวลาที่เขาจะฝึก ให้จิตให้เด็กให้ลูกศิษย์ของเขามีจิตมีสมาธิ เขาให้ปลดเปลื้อง เสื้อผ้าที่ดูว่าตัวเองมีฐานะ ให้ลูกศิษย์ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องใช้ เหมือนกับลูกศิษย์เป็นทาส เหมือนกับลูกศิษย์มีซิฟัตฟะกีร ความเป็นอยู่ พูดกันง่ายๆนะ ซิเกต บางตอริกอตเนี่ยเวลาที่เขาจะฝึกเขาจะริยาดอลูกศิษย์ของเขาที่ผมอ่านในซีรุซาลิกีนนะ แต่งชุดนบีอาดัมเลยแหละครับ นั่นเขาถือว่าเป็นอาภรณ์ที่งดงาม เราจะไปว่าอะไรเขาล่ะเอ้าไอเราเนี่ย เราที่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่งดงามที่เราใส่แล้วเราไม่รู้สึกลอยว่างั้นเถอะ ไม่รู้สึกเข้าเทียนเราใส่เสื้อผ้าอย่างนั้น ตอนนี้เสื้อผ้าที่งดงามไอเราในฐานะเรียนเด็กปนอก็เสื้อกุรง นะ อย่าเป็นสีฉูดฉาดก็แล้วกัน ก็ถือว่างดงามแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องใส่เสื้อผ้าที่ดี นะ ต่อไป ไอ้คำเสื้อผ้าที่ดีเนี่ย นะเจ้าของกิตาบเขายังยะนีหมายความว่ายังฮาลาล lagi harum baunya เสื้อผ้านั้นได้มาจากสิ่งของฮาลาล สิ่งที่เราจะสวมใส่อะ และก็มีกลิ่นหอม และก็มีกลิ่นหอม แสดงเขาบอกว่า ให้เราใช้น้ำหอม ที่เสื้อผ้าจะเป็นสารบัญก็ดีหรืออะไรก็ดีนะ <coughs> อย่าลืมครับนี่เข้าวงซิเกตนะ ต่อไปครับ กะลิโมข้อที่5นี่แหละเขาวิจารณ์กันจังเลยมันเป็นตัดเสพนะครับมันเป็นอาดาบ Memilih tempat yang kelam ให้เลือกสถานที่มืด แปลก มากันได้พอหลังหมัดอีซาพอเจอซิเกตปุ๊บปิดไฟหมด นี่เขาบอก อะไรจะไปโจมตีเขาจะไปว่าเขา เขาทำตามตรตีบที่อยู่ในบทบาบุซิกรี เขาบอกเลย ถามว่า เขาต้องการซิเกตเดรอญัต ปิดตานอกเปิดตาในเดี๋ยวเขาก็จะมีบอก เราเนี่ยรู้หรือเปล่าไอ้คำว่าปิดตานอกปิดอะไรเปิดตาในเปิดยังไงเรารู้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ผมก็ไม่สามารถที่จะแจ้งงานได้นะ คือคุณต้องไปศึกษากับครู แต่นี่ให้รู้ว่า ในการซิเกต อาดาบก็คือให้ซิเกตในที่มืด Memilih tempat yang kelam ครับก็ พรุ่งนี้เรามาต่อนะครับ ให้ครบ12ข้อ นะวันนี้พอดีเด็กๆเขา โทรมาเข้าเรียนแล้วนะครับ ผมจะอ่านให้หมด นะรวมถึงไกฟียะห์ของมันด้วย นะ ถ้าประชาอยากรู้คุณค่าที่เขาบอกข้างหน้าก็คือฟาดิละห์ของซิเกตเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ผมดูสังเกตดูเพราะเวลาคนเขามาถามผมเนี่ย ทำไมครูเดชไม่ปฏิเสธตรงนี้ทำไมไม่นี่ฮะ ผมอ่านกิตาบให้ฟังแล้วผมไม่ปฏิเสธผมไม่ว่าเพราะมันอยู่ในอาดาบ ไม่ว่าไม่มีข้อตำหนิอะไรอะไรทั้งสิ้น ครับผม เดี๋ยวอ่านไปอ่านไปก็จะเจอเราก็จะ ไม่ลอยไปตามสังคม ไม่ลอยไปตามคำพูดบางคนเอาความคิดของตัวเองไปตัดสิน เพราะฉะนั้นจะเอาความคิดของตัวเองว่าเอ้ยในวงซีเกตน่าจะเป็นแบบไหนน่าจะเป็นแบบไหน อย่าเอาความคิดแล้วครับให้เข้าตามตัรตีบนี้ ให้เข้าตามระเบียบการนี้นั่นคือของตรงของถูกของจริง ผมก็ตัดสินได้แค่นี้แหละ นะประชานี่ผมบอกผมเผยหมดแล้วนะที่ประชายังเรียนไม่ถึง ได้จากปากผมแปลตรงตัวเลยนะ วันนี้เอาเพียงแค่นี้นะครับลูกศิษย์โทรมา3 ครั้งแล้วเด็กๆวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์